เราเนี่ย
อยู่มั้ง เลื่อน เมียคารินวองตึกเนี่ย คารินด้วย ตัวไว้มันสีแต่เราเตี้ยเต้าเตี้ยเต้า ยังไว้มันสลอสีดีเนี่ย
บางวันเตมันเอา ลา เจอันนี้มันปรี
มันปรีนู่นเสียงมันปรีเนาะ
อี
มันปรีให้ยังไง
แล้วยังไง
มันตรงยังไงเด้ อย่ามาเว้า
ทุกคนครับ อันนี้ก็คือไก่ที่ ผมได้ฝึกยืนคอนไปแล้วนะ อันนี้ก็เอามาลงดินนะครับนะ สวัสดีครับทุกคน ตัวนี้น่าจะเป็น ลูกผสมนะครับ เนี่ย ผมดูจาก ทรงแล้วนะ แต่ตัวเล็กมากเลยครับตัวนี้ ผมดูจากทรงแล้วน่าจะเป็นลูกผสมครับ ตัวนี้เอาไปยืนคอนได้ประมาณ 2-3 วันนะครับ แล้วก็เอามาลงดินไว้ครับ ให้มันชินหน่อยนะ เดี๋ยวผมก็จะฝึกไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ชินเชือกเท่าไหร่ครับ นี่ ตัวเล็กมากเลยครับตัวนี้ ดูในกล้องเหมือนใหญ่นะครับ แต่จริงๆตัวเล็กมาก เหมือนป่าร้อยเลยนะ นี่ครับเหมือนป่าร้อยมากเลยนะ ถ้าใครอยากรู้ก็ไปดูในคลิปสั้นได้เลยนะครับ คลิปสั้นที่ผมลงไว้นะ ตัวนี้เลยครับ เดี๋ยวก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ เนี่ยเดี๋ยว จะซูมให้ดูครับ นี่ เริ่มนิ่งในระดับหนึ่งเลยนะครับนะ